ตำนานของเหล่าอสูรและทวยเทพ ตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ถ้าดูจากวิทยายุทธที่พี่สาวอ่ะเพิ่งแสดงออกมาเมื่อสักครู่นี้ ข้ารู้สึกเหมือนว่าท่านน่ะพยายามซ่อนพลังไว้ หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่สาวไม่ได้อยู่เพียงระดับมังกรแห่งเต๋าเท่านั้น แต่อยู่ถึงระดับขั้นจอมยุทธบรรพกาล โอ้ นี่เขามีปฏิกิริยาเหรอ ถ้าเป็นจอมยุทธที่อยู่ในระดับจอมยุทธบรรพกาล งั้นมีความเป็นไปได้สูง ที่เขาจะเป็นคนคนนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่ง ท่านน่ะ เป็นจอมยุทธที่อยู่ในตระกูลผนึกมังกร ข้าเชื่อว่าตัวตนของพี่สาวอ่ะ ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องเดาอีก ฮ่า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 เจ้าอ่ะ เดาผิดแล้ว อะ เอ๋ ข้ายังไปไม่ถึงระดับขั้นจอมยุทธบรรพกาลหรอก จริงๆแล้วอ่ะ ข้าอยู่ในขั้นที่เก้าของพลังระดับมังกรแห่งเต๋า แต่ยังไงก็ตาม ในเมื่อเจ้าอ่ะ เดาถูกว่าข้ามาจากตระกูลผนึกมังกร เจ้าอ่ะถือว่ามีความสามารถใช้ได้จริงๆ ดูเหมือนว่าข้าจะเดาผิดไปนะ ตระกูลผนึกมังกร ขั้นเก้าของพลังระดับมังกรแห่งเต๋า นี่เขาเป็นใครกันนะ อุ๊ย เจ้าอ่ะ ได้สร้างความอับอายเป็นอย่างมากให้แก่ลูกสาวของข้า มากจนถึงขนาดที่แม่ของนางอ่ะ ต้องมาตามหาตัวเจ้า ฟังแล้วอ่ะ ดูสมเหตุสมผลบ้างไหมล่ะ ฮะ ตระกูลผนึกมังกร ขั้นเก้าของพลังระดับมังกรแห่งเต๋า งั้นเขาก็เป็นแม่ของหลงยูหยินนะสิ ท่านน้าได้โปรดฟังข้าก่อน ข้ารู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว และในเมื่อเจ้าอ่ะ ทายถูกได้เยอะขนาดนี้ ข้าไม่คิดจะฆ่าเจ้าหรอก <sighs> งั้น นางก็แค่เตือนข้าเฉยๆ เฮ้ย อะไรอีกล่ะทีนี้ ถึงข้าจะไม่ฆ่าเจ้า แต่มันไม่มีทางที่ข้าจะปล่อยเจ้าไป โดยไม่ลงโทษอะไรเลย ข้าก็แค่จะทำให้เจ้ากลายเป็นขันทีซะ ข้าคิดว่าเจ้าอ่ะ ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆใช่ไหม อะอะไรนะ ข้ายังไม่ได้เอาชะตาวิญญาณของข้าไปใส่ไว้ในหอแห่งวิญญาณเลย ถ้าข้าโดนทำให้เป็นขันทีตอนนี้อ่ะ มันต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการรักษาเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน ท่านนะ ท่านเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่ได้รังแกหลงยูหยินนะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ นางนับถือข้าเป็นอาจารย์ โอ้ อย่างนั้นเหรอ เนยลี่ ใช่ มันเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าท่านไม่เชื่อข้า ท่านก็ไปถามหลงยูหยินได้เลย พลังของข้า ห่างจากพลังระดับมังกรแห่งเต๋ามากนัก มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ข้าจะขัดขืนนาง ข้าได้ยินเรื่องทั้งหมดมาจากลูกสาวของข้าแล้ว เจ้าอ่ะ มีทางเลือกแค่สองทาง ทางเลือกแรก เจ้าจงแต่งงานกับหลงยูหยินซะ ส่วนทางเลือกที่สอง ข้าจะทำให้เจ้าเป็นขันที เจ้าคิดว่าข้าควรจะเริ่มตัดมันจากตรงไหนก่อนดี นั่นมันไม่มีทางเป็นไปได้ หลงยูหยินกับข้ามีความสัมพันธ์แบบอาจารย์กับลูกศิษย์ นี่พวกเราอ่ะ จะไม่ทำลายระบบความสัมพันธ์กันเหรอ ถ้าข้าต้องแต่งงานกับนางน่ะ งั้นก็ตัดมันซะเถอะ แต่เดี๋ยวก่อน ฮ่าฮ่าฮ่าความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ของเจ้ากับนางอ่ะ ก็ไม่มีอะไรเลย เป็นแค่ของเด็กเล่น แล้วมันยังไงกันล่ะ ถ้าระบบความสัมพันธ์เนี้ย มันจะเละเทะไปแค่นิดหน่อย ถ้ามีใครกล้าที่จะพูดอะไรแล้วก็ งั้นข้า หลงชูหยุน จะตัดลิ้นของพวกมันซะ ท่านน้า พวกเราอ่ะ ควรจะคิดเรื่องนี้ให้รอบคอบกว่านี้นะ และอีกอย่างหนึ่งข้าเองอ่ะ ก็มีภรรยาแล้ว มันไม่ใช่ว่าข้าไม่ชอบหลงยูหยินหรอกนะ แต่ข้ารู้สึกว่าข้าไม่เหมาะสมกับนาง นี่เจ้ามีภรรยาแล้วอย่างนั้นเหรอ งั้นเจ้าอ่ะ ก็ต้องเอาลูกสาวของข้ามาเป็นภรรยาหลวงนะ และในเมื่อเจ้าทั้งสองอ่ะ เข้ามาถึงขั้นนั้นแล้ว และในเมื่อเจ้าทั้งสองอ่ะ มาถึงขั้นนั้นกันแล้ว ถึงแม้ว่าเจ้าอ่ะ จะไม่คู่ควรกับนาง แต่ข้าคิดว่านางอ่ะ คงจะทำใจยอมรับได้ ฮะ เอาแบบนั้นเลยเหรอ เออนี่มันบ้าอะไรกัน เดี๋ยวก่อน หลงยูหยินน่ะ มีคู่หมั้นแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วพวกเราอ่ะ จะแต่งงานกันได้ยังไงล่ะ โอ้ การมั่นหมายนั่นน่ะ สามารถยกเลิกได้อย่างง่ายๆเลย ข้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกต้องตามศีลธรรมนะ ทำไมผู้หญิงคนนี้ดูทรงอำนาจจังเลย ศีลธรรมงั้นเหรอ ศีลธรรมบ้าบอนะสิ ผู้ที่แข็งแกร่งต่างหาก ที่ถือว่าเป็นความถูกต้องยุติธรรม เนยลี่ ข้าได้ลั่นวาจาไปแล้ว นี่เจ้าอ่ะ จะยอมแต่งงานกับหลงยูหยินหรือไม่ ถ้าเจ้ายังมัวเฉยๆแบบนี้ เจ้าอย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกันนะ ท่านน้า ข้าไม่ได้เฉยๆนะ และมันยังมีบางอย่างอ่ะ ที่ข้าไม่เข้าใจจริงๆ พูดมา ตระกูลผนึกมังกรของท่านน่ะ เป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่ และหลงยูหยินน่ะ ก็เป็นหนึ่งในผู้สืบทอดตระกูล ในขณะเดียวกัน ข้ามาจากเพียงโลกใบเล็กๆเบื้องล่างนั้น เป็นแค่คนจนๆ ที่ไม่มีภูมิหลังให้น่าภาคภูมิใจอะไรเลย ทำไมท่านน้าถึงต้องการให้ข้าแต่งงานกับหลงยูหยินล่ะ เจ้าอ่ะ อย่ามาแกล้งถ่อมตัวหน่อยเลย ข้าว่าการตัดสินใจของข้าไม่ผิดพลาดนะ เจ้าน่ะ อาจจะมาจากโลกเล็กๆเบื้องล่างนั่นก็จริง แต่เจ้าอ่ะ มีมังกรเทพศักดิ์สิทธิ์ปีกโลหิต และเจ้ายังเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของท่านหัวหน้าอาจารย์เมฆานภาเทพอีก อนาคตของเจ้าอ่ะกำลังรุ่งโรจน์เชียว นั่นน่ะทำให้เจ้าคู่ควรกับลูกสาวของข้า ไม่ว่าข้าจะคู่ควรกับนางหรือไม่นั้น ยังไงท่านน่ะ ควรจะถามความคิดเห็นของหลงยูหยินก่อนไม่ใช่เหรอ ข้าจะเกลี้ยกล่อมผู้หญิงที่เอาแต่ใจแบบนี้ยังไงดีนะ ข้าได้ยินมาว่าหลงยูหยินน่ะทำให้คู่หมั้นของนางภูหยงเนี่ยกลายเป็นขันทีถึงต้องสองครั้ง นี่นางอ่ะ ไปเรียนรู้วิธีนั่นมาจากแม่ของนางอย่างนั้นเหรอ โอ้ย เอะเอะอะไรกัน นี่เจ้าอ่ะ ยังไม่อยากแต่งงานกับนางอีกอย่างนั้นเหรอ และเดี๋ยวก่อน ข้ายังมีคำถามอีกบางข้อที่อยากจะถาม แล้วทำไมท่านกับหลงยูหยินน่ะ ถึงใช้นามสกุลเดียวกันล่ะ นามสกุลหลงน่ะ ฮะ หา โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ